เฮ้ย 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 โอ้ย พวกนี้เลย เฮ้ย เติบนะเติบนะ เติบนะ สนุกกว่าไล่มอเตอร์ไซค์นะฮะ <laughs> ว้ายป๋า อ้ายโลกโลกอึดอึดอึด อึด โอ้โห สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์ที่สามสิงหานะครับหกเจ็ด นะครับผมก็นัดหมาย นะครับ ป่านิมิตนะครับนะฮะ เพื่อเดินทางไปแคมป์กันนะครับวันนี้เราเลือกเดินทางไปที่ วังน้ำเขียว นะครับ หมุดหมายที่เราปักเอาไว้ก็คือที่ ไร่รวยลิน นะครับ ระยะทางก็ ประมาณ นะฮะร้อย นะฮะ สิบกิโลประมาณนั้นนะครับ ก็ระยะทางไปกลับนะครับก็ราวๆ สองร้อยกิโลนิดๆนะฮะนะครับ เราเริ่มต้นเดินทางโดยใช้เส้นทางไบเลนนะครับนะฮะ นะครับซึ่งมีระยะจากตัวเมืองนะครับ นะฮะไปจนสุดเส้นทางราวๆประมาณสักสิบเอ็ดกิโลนะฮะ นะครับแต่ว่าไบเลนณเวลานี้ก็ อาจจะถนนอาจจะเปลี่ยนไปนะครับนะฮะตามกาลเวลานะครับก็ ดูทรุดโทรมไปนะครับเนื่องจากว่า เมื่อก่อนก็เป็นทางจักรยานนะครับปัจจุบันก็เปลี่ยนสถานะ น่าจะไป เป็นทางมอเตอร์ไซค์ หรือบางทีก็มีรถยนต์มา ใช้เส้นทางนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเส้นทางนี้ก็ยัง มีบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับนะฮะ ก็ นะครับปั่นเช้าๆอากาศก็ดีนะครับนะฮะ แต่ว่าก็ นะครับก็ต้องคอยระวังนะครับนะฮะปั่นไปก็ ต้อง ดูรถที่สวนเข้ามานะครับคือถ้าเป็นจักรยานด้วยกันคงไม่เป็นไรนะฮะแต่ถ้าเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ย นะฮะเราก็อาจจะบาดเจ็บได้นะครับเพราะฉะนั้นปั่น เส้นทางไบเลนนะครับซึ่งเป็นเส้นทางจักรยาน ก็ต้องมีสมาธิที่ดีนะครับ วันที่เราออกมาเนี่ยนะครับเราคิดว่าเออ นะฮะฝน น่าจะตกในช่วง บ่ายๆนะครับนะฮะแต่ออกมา ได้ประมาณสักยี่สิบกิโลจากบ้านก็นะฮะเริ่มเจอฝนละ นะครับ นะฮะ เส้นทางนี้ก็ นะฮะ ออกจาก แยกสวนสัตว์นะครับมานะครับจะเป็นถนนวงแหวนที่เป็นวงแหวนรอบนอกนะครับนะฮะ ปั่นมาได้สักระยะนะครับนะฮะก็ เป็นประเพณีปฏิบัติครับเราก็จะ แวะที่อเมซอน นะฮะซึ่ง ผมก็ถูกแซวอยู่เป็นประจำว่าเป็นแฟนคลับของ นะฮะอเมซอนนะฮะที่ปั๊มปตท.นะครับก็ บอกว่ากาแฟเขา คุณภาพดีนะครับ นะและราคาก็ โอเคนะครับก็ไม่แปลกใจที่คนจะมาใช้บริการกันค่อนข้างเยอะ นะครับ จากนั้นเราก็เดินทางต่อนะครับ ตอนนี้เราเองก็มาถึง นะฮะ เส้นทางที่จะขึ้นนะฮะ ผ่านอุดมทรัพย์มานะครับ เป็นเส้นทางที่จะขึ้นไปที่ วังน้ำเขียวนะครับเขาเรียกกันว่าเป็นเขาปักนะครับแต่ว่า เขาลูกนี้ก็อยู่ในพื้นที่ของอุทยานทับลาน นะครับก็มีเส้นทาง นะฮะระยะของการขึ้นเนี่ย นะฮะ ประมาณสิบกิโลเมตรนะครับก็ เรามาแล้วถึงประมาณเจ็ดสิบกิโลนะฮะนะครับก็ถ้า ไม่คุ้นเส้นทางหรือไม่ซ้อมนะฮะที่จะมาปั่นเนี่ยฮะก็ ตะคริวน่าจะถามหา นะครับ เพราะว่าระยะทางที่ไปเนี่ยก็ ขึ้นนะฮะ ยาวๆเลยครับ เอ่อเส้นทางก็ต้องบอกว่า น่าปั่นครับนะฮะมีหลายทางไม่แคบเลยครับนะฮะ เอ่อเส้นทางที่นี่ก็ มีหลายทางที่กว้างนะครับแถม นะฮะ แถมก็ต้องบอกว่าเอ่อมี ต้นไม้ให้หลบด้วยนะฮะมีเอ่อไม่โล่งจนเกินไปนะฮะเราก็สามารถปั่น ไปได้เรื่อยๆนะครับ ครับเราก็ผ่านเนิน ผ่านจุดพักรถคือตรงมอมะค่านะครับเป็นจุดที่ สูงสุดนะฮะ ที่นักปั่นส่วนใหญ่จะไปพักกันนะฮะ แล้วก็กำลังลงเข้าสู่ตัวเมืองวังน้ำเขียวนะครับนะฮะ ก็ขาลงก็จะสบายหน่อยนะครับปล่อยรถไหลลงไปได้เลยนะครับความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับจุดนี้นะครับก็ต้อง ปั่นด้วยความระมัดระวัง นะครับเพราะว่าก็มีรถใหญ่วิ่งนะฮะ อยู่ตลอดเวลานะครับเราก็พยายามชิดไหลทางเอาไว้นะครับนะฮะแต่ว่าก็ ต้อง คอยสังเกตก้อนหินหรืออุปสรรคที่อยู่ข้างหน้าด้วยนะครับคือการเทคนิคการปั่นลงเขาเนี่ย นะครับคือเราจะต้องมองไกลๆนะครับเพื่อสังเกตว่ามีอะไรขวางอยู่ข้างหน้าหรือไม่นะครับนะฮะการ นะครับมองแค่ระยะใกล้ๆนี่ดูจะอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองเห็นอะไรที่ขวางอยู่ข้างหน้า ก็ทำให้เราสามารถที่จะวางแผนที่จะหลบหลีกได้ได้ง่ายกว่านะครับ เราเลี้ยวเข้ามาที่ไทยสามัคคีนะครับนะฮะ ก็ลืมบอกไปนิดนึงครับนะฮะเราเปลี่ยนแผนนะครับจากเดิมที่เราจะไป ไล่รวยลินนะครับเผอิญเราระหว่างทางเราก็เจอ พี่นะครับซึ่งก็เป็นสมาชิกในกลุ่มทัวริงที่เราปั่นด้วยกันอย่างเป็นประจำพี่ติ๋งนะฮะซึ่งเป็น เจ้าของรี รีสอร์ทนะครับภูแพรวพราวนะครับ นะชวนเราไปพักที่นั่นนะครับนะฮะ นะเราก็ลังเลอยู่สัก แป๊บหนึ่ง นะครับก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนใจจากไล่ลุยลินนะครับก็ ไปพักนะฮะกับพี่ติ๋งนะฮะ เอ่อที่ ตลาดไทยสามัคคีนะครับวันที่เรามาเนี่ยก็ ดูเงียบๆนะครับดูไม่ค่อยคึกครื้นนะครับ นะฮะก็ โอเคอาจจะเป็นด้วยสภาวะที่ฝนตกนะครับหรือก็อาจจะเป็นด้วยสภาวะเศรษฐกิจด้วยหรือไม่นะครับที่ทำให้ตลาดดูเงียบไปนิดหนึ่ง นะฮะแต่ว่า ก็ ยังมีการค้าขายนะครับเป็นไปตามปกตินะครับเพียงแต่ว่าเราสังเกตดูว่าในช่วงวันหยุดเนี่ย ปริมาณคนน่าจะมากนะครับเพราะว่าช่วงที่ผมมาถึงณจุดเนี้ย นะครับก็ราวๆสักประมาณบ่ายโมง นะครับนิดๆนะครับก็ ถือว่าน่าจะเป็นช่วงที่คนทั่วไปก็นะฮะมาเที่ยววังน้ำเขียวกันนะครับ เราวิ่งยาวๆไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับเพื่อจะนะครับไปที่รีสอร์ทภูแพรวพราวเส้นทางก็ ฝั่งซ้ายมือก็จะมี bike lane นะครับมีถนนจักรยานซึ่ง ก็ต้องบอกว่า bike lane ที่นี่ก็ไม่ต่างจาก bike lane ที่ ในตัวเมืองโคราชนะครับนะฮะก็เราก็เลยเลือกที่จะวิ่ง นะฮะบนถนนปกตินะครับเพราะว่า นะฮะ bike lane ก็ ต้น หญ้าต้นไม้ขึ้น นะฮะรวมถึงมีเศษแก้ว นะครับซึ่งอันตรายสำหรับนักปั่นเป็นอย่างมากนะครับนะฮะแล้วเรามองเห็นได้ยาก นะครับนะฮะคือเห็นอีกทีแล้วก็เหยียบเข้าไปแล้วนะครับนะฮะ นะเราเองก็ไม่อยากจะมาเสียเวลากับการปะ จักรยานหรือนะฮะต้องหักหลบแบบกระทันหัน นะฮะเราเลยเลือกที่จะนะ เอ่อ ใช้เส้นทางปกติ นะครับ ก็ต้องขออภัยนะฮะ เสียงอาจจะดูฟึดฟัด เล็กน้อยนะครับเนื่องจากไม่ค่อยสบาย นะเป็นหวัด
โอ้โห ยัง adventure เยี่ยงเดิม ภูแพรวพราวรีสอร์ท ร่องรอยน้ำไหลนะฮะ พัดเอาหินเอาทราย กองอยู่บนถนนนะฮะ เดี๋ยวใกล้ๆถึงรีสอร์ทเราจะเจอชุมชน หมาไหมฮะ นะมา อยู่เยอะแยะเลยนะฮะไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะฮะ หมากับจักรยานนี่ เหมือนจะเป็นของคู่กันนะฮะ มันชอบไล่ คือเหมือนประมาณว่า ไล่จักรยาน สนุกกว่าไล่มอเตอร์ไซค์นะฮะ <laughs> ว้ายป๋า อายลงลงอึดอึดอึด อึด โอ้โห เหมาะกับ bikepacking จริงฮะ สุดยอดเส้นทาง ข้างหน้านะฮะ มา มา เขายังคงคอนเซ็ปต์นะฮะ ถนนเยี่ยงเดิม เพิ่มเติม คือ น้ำล่องรอยน้ำกัดเซาะ เราก็ต้องหาลายหาเหลี่ยม ปั่นนะฮะ ไป พอได้พอได้พอได้ อึ๊บ เออ โอ้โห อ่า นั่นนั่นเห็นไหมฮะได้ยินเสียงไหมฮะ มาแล้ว ออกมาต้อนรับแล้ว จ้าเอ๋ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเฮ้ย เฮ้ย เติบนะเติบนะ นี่ เฮ้ย น่ะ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  หนึ่งจุด ถ้าจะว่าเหลืออีกหนึ่งจุดนะฮะ แม่ เมื่อสักครู่ตอน อยู่วังน้ำเขียว นะฮะ ก่อนถึงร้านก๋วยเตี๋ยว ก็มีหมาน่าจะเป็นบางแก้วนะฮะ เล่นอยู่กับเจ้าของ อยู่พอเขาเหลียวมาเจอเราสองคน วิ่งใส่เลยฮะ จะกัดเอา ผมก็ใส่คลีต จะยกเท้าถีบก็ไม่ได้นะฮะโอ้โหอึดอัดมากเลย มาภูแพรวพราว อีกสามร้อยเมตร อากาศเริ่มเย็นครับมีลมเย็นๆพัดมานะฮะ หนึ่งจุดนะฮะนั่นแหละหนึ่งจุดนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยพวกนี้เลย เฮ้ย เติบนะเติบนะ เติบนะ <laughs> โอ้ อะไรกันเนี่ย โอ้โห โอ้ย ปาติโท อันนี้ อันนี้เจ้าของนะครับภูแพรวพราวนะ
ยินดีต้อนรับนะครับสมาชิกทุกท่าน
พี่ติ่งพี่ติ่งนะฮะพี่ติ่งนะฮะ เออคงยังคงคอนเซปต์ความลำบากอยู่นะฮะถนนหนทาง
แล้วใครอีกคน
เหลือป่าเหลือป่า อันนี้คือภูแพรวพราวนะฮะ เวอร์ชั่นคือยังไม่ได้ตัดหญ้านะ <laughs> เจ้าของก็เพิ่งขนเครื่องตัดหญ้ามานะฮะ เออ
ครับ ภูแพรวพราวก็เป็นรีสอร์ทที่บรรยากาศร่มรื่นนะครับนะฮะ ก็บอกต้นไม้เขียวขจีมากเลยนะฮะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรีสอร์ทที่ เอ่อใครชอบแบบ อ่าไม่เสียงดังนะครับนะฮะ อ่าก็ ที่นี่ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในรีสอร์ทสักพักเราก็นั่งพักเหนื่อยนะฮะสักครู่ เราก็เริ่มจัดแจงกางเต็นท์กันแล้วครับนะฮะผมกับปานิมิตก็ เลือกมุมเลือก ทำเลได้ตามใจชอบเลยครับเพราะว่ามีแค่เราสองคนฮะรีสอร์ทณวันนี้นะฮะ นะก็ ผมก็ตั้งใจกาง นะฮะแบบลาน open เลยฮะนะฮะแล้วก็คิดว่า นะฮะ ฝนตกแน่คืนนี้นะครับก็ นะฮะก็ อยากทดลองเต็นท์ด้วยว่าคราวที่แล้วนี่ นะฮะน้ำไม่เข้าเนี่ยมันของจริงไหม นะครับ ก็เต็นท์ที่ผมเอามาใช้ก็ เค ทู Summit นะครับนะฮะเป็นเต็นท์นะครับที่มี ขนาดความหนาของ นะครับ ยู วี หรือการกันระดับ นะฮะน้ำเนี่ยประมาณ หกพัน มิลลิเมตรเลยนะครับนะฮะพร้อมมี กาวชีตนะฮะมาในตัวเรียบร้อยนะครับนะถือว่าเป็น อีกหนึ่งเต็นท์นะครับสำหรับ นะฮะ bikepacking นะครับขนาดเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเท่านั้นเองนะครับเบา นะครับแล้วก็ กันน้ำฝนนะฮะ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะฮะบริษัทเขาเคลมมานะครับซึ่งผมก็ลองไปละครั้งหนึ่งก็กันได้จริงๆนะครับนะฮะ นะ ตอนนี้ก็ ประมาณสองทุ่มครึ่งนะฮะก็เงียบดีนะฮะที่นี่ฮะ ก็เตรียมตัวเข้านอนแล้วฮะอุณหภูมิก็อยู่ราวประมาณยี่สิบห้า ไม่มีลมเลยฮะที่นี่ฮะ อืมแต่ว่าดูอุณหภูมิแล้วก็น่าจะนะฮะดึกๆก็ต่ำจนได้ถึงประมาณสักยี่สิบสอง นะฮะยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็โอเค ก็เริ่มเย็นลงเรื่อยๆฮะ นะครับ แต่ดู ดูจากสภาพอากาศนะฮะ น่าจะมี ดึกๆน่าจะตกหรือเปล่านะฮะ ถ้าตกแล้วจะเปียกไหมเนี่ย <laughs> โอเคเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับนะ tomorrow
ครับ หลังจากที่ นะฮะทานอะไร ลองท้องเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้เลิกเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับนะฮะ ก็ กลับเส้นทางเดิมนะครับนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนนะครับ เดาไม่มีผิดนะฮะฝนตกแรงประมาณช่วง ตีหนึ่ง นะครับตกกระหน่ำลงมาเลยฮะ แรงมากครับนะฮะแรงมากนะครับ นะผมก็ใช้คำว่านอน ก็ ประปรับตื่นตื่นระแวงอยู่พอสมควรแต่พอตกมาสักระยะหนึ่งเห็นแล้วว่า เค ทู เราเอาอยู่นะครับผมก็หลับสบายเลยครับนะฮะอากาศก็เย็นนะฮะก็ฟังเสียงฝนตกไป นะฮะ นะก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งของสายแคมป์ นะครับ เอ่อแต่ที่นอนไม่หลับนะฮะก็คือป๋าผมเองนะฮะป๋านิมิตนะฮะ แกเพิ่งมาแจ้งตอนเช้านะครับว่าเมื่อคืน ผมไม่ได้หลับได้นอนเลยนะครับเพราะน้ำเข้าเต็นท์ นะฮะเข้าแบบโอ้โหนะฮะไปกองอยู่ใต้พื้นเต็นท์ป๋าบอกนอนไม่ได้ ต้องอพยพนะฮะขึ้น ไปนอนในห้องนะฮะซึ่งพี่ติ๋งเขาก็เตรียมสำรองไว้ให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับนะฮะ เพราะว่าตอนมาถึงแกก็บอกว่าเอออยากให้เรานะทั้งคู่นอนในห้องเพราะว่าฝนตกทุกวัน นะฮะก็ ไม่อยากให้เราเปียกปอนนะฮะแต่ผมเองก็ อย่างที่บอกนะครับนะฮะอยากลองของนะฮะเต็นท์เราดีไหมนะฮะ ก็ปานิมิตก็ เข้าไปหลับสบายในห้อง <laughs> นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ ความสนุกนะครับซึ่ง อยากได้ต้องมานะฮะ เจอเองลุยเองนะครับถึงจะได้ประสบการณ์แบบนี้นะครับนะฮะ
เอ่อ ตอนนี้เราเอง นะฮะ กำลังลงเขานะฮะ นะฮะลงเขาปักนะครับซึ่งเมื่อวานเราก็ขึ้นเส้นเส้นทางนี้นะฮะใช้เวลาโอ้โห เดินทาง สิบกิโลเมตรนี่ ราวๆประมาณชั่วโมงหนึ่งตีประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะนะครับความเร็วโดยเฉลี่ยก็ประมาณสักสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะคือปั่นขึ้นมาเรื่อยๆไม่ไม่ไม่ได้ นะฮะ กระชากปั่นนะฮะเพราะว่าเรามีหนทางที่ต้องไปอีก นะไกลพอสมควรนะครับนะไม่งั้นกล้ามเนื้อไม่พร้อมตะคริวมาเนี่ยนะฮะ ก็ ending ทันทีนะครับ สำหรับการปั่นลงเขานะฮะ ครั้งนี้ก็ถือว่าสบายๆเราก็ปั่นปล่อยให้รถไหลไปเลยฮะนะครับนะฮะเพียงแค่ประคับประคอง นะฮะ ปั่นให้ชิดไหลทางเอาไว้นะครับแล้วก็มองยาวๆซึ่งเป็นเทคนิคที่ผมใช้มาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ไป นะฮะ ปิ้นนะฮะที่เขาใหญ่ นะครับแล้วก็ภูทับเบิกนะครับนะฮะ นะหลังจากนั้นมาก็ได้ประสบการณ์อันล้ำค่านะครับคือมองยาวเลยครับนะฮะมองแบบไกลๆว่าข้างหน้ามีอะไรขวางทางเราหรือเปล่า นะครับนะฮะเพื่อเราจะได้เตรียมนะครับว่ามีรถหลังมาไหมนะฮะ ก็จะหลบหลีกได้ทันนะฮะทริปนี้ผมมากับป่านิมิตสองคนนะครับจริงๆก็มีหลายท่านที่สนใจแต่ก็ติดภารกิจกัน นะครับอาจจะประกอบด้วยระยะทางที่ไปกลับนี้ไม่น้อยนะฮะคือสองท่านนี้มาเนี่ยไม่มีหรอกฮะรวมกันไปกลับ สี่สิบห้าสิบ กิโลนะครับอย่างน้อยที่ผมไปกลับกันเนี่ยมี ร้อยปลายๆถึงสองร้อยต้นๆนะฮะ สำหรับป่านิมิตนะฮะต้องบอกว่าเป็นนักปั่น นะฮะ ที่อายุเยอะที่สุดนะฮะที่อยู่ในทีมผมนะฮะ ก็ อีกไม่กี่เพลาป๋าจะแปดสิบแล้วนะครับ ก็เคล็ดลับง่ายๆของป๋าที่ป๋าบอกก็คือ ก็ ทำใจให้สบายๆนะครับไม่เครียดไม่กดดัน นะครับแล้วก็ออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอ นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพนะครับนะฮะคืออายุของป๋าเนี่ยเป็นเพียงแค่ ตัวเลขเท่านั้นเองนะครับเราดูสิครับนะฮะดูรอบขาของป๋านะฮะเวลาปั่น นะครับแข็งแรงนะครับแข็งแรง นะครับแล้วก็ สำหรับทริปนี้เราก็ปั่นรวมกันไปกับนะฮะราวๆประมาณสองร้อย กิโลเมตรนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะที่เข้ามาชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับขอบคุณทุกท่านครับ